เนติบัณฑิตทุกคนได้ผ่านการศึกษาอบรม ที่ต้องใช้ปัญญา หลักวิชาและความเพียรพยายามอย่างมาก เพื่อให้สามารถรับภาระหน้าที่ ในทางกฎหมาย อันเป็นองค์ประกอบสำคัญประการหนึ่ง ในการทำรงรักษาความร่มเย็นเป็นสุขของบ้านเมือง หวังว่าทุกคนจะภาคภูมิใจและตั้ง ตัวตั้งใจให้มั่นคง ที่จะนำวิชาความรู้สติปัญญา ความสามารถและความยุติธรรม ในจิตใจของตน มาใช้ปฏิบัติภาระหน้าที่ให้สมบูรณ์ที่สุด ด้วยความเพียรพยายามอยู่เสมอ อย่าได้ย่อท้อต่ออุปสรรค ปัญหาใดๆ แต่ละคนก็จะได้รับความสำเร็จทั้งในฐานะเนติบัณฑิต นักกฎหมาย และบุคลากรที่เป็นหลักของประเทศอย่างแท้จริง